ลองมาเลย ทดสอบ ต้นแบบพึ่งตน ฝึกคนให้เข้มแข็ง ชุมชนเริ่มร่วมเสริมแรง เปิดกำแพงแห่งอารยธรรม สวัสดีครับ พวกเราโรงเรียนบ้านวังกะทะครับ สำหรับ คอนเซปต์เรานะครับ ก็จะตอบโจทย์ในว่านักเรียนเนี่ยได้อะไรนะครับก็คือได้ พึ่งพาตนเองได้ครับโดยตรง ตามคำที่ว่าต้นแบบพึ่งตนนะครับแล้วก็สามารถเผยแพร่สู่ชุมชนนะครับให้สามารถพึ่งตนเองได้นะครับโดยมีเครื่องมือของเราก็คือ มีฐานฝึกการเรียนรู้นะครับโดยฐานฝึก เดี๋ยวให้ท่านรอง เพิ่มเติมครับ
อ่าครับจุดประสงค์หลักของพวกเรานะครับก็คือ สร้างศูนย์ฝึกมีศูนย์ฝึกในชุมชนนะครับแล้วก็เป็นต้นแบบด้วยเพราะฉะนั้น หลักการของพวกเรานะครับก็คือ ก็ตามหมุดที่ปักไว้นะครับหลักๆก็คืออยู่ตรงนี้ครับ ฐานฝึกสิบสามฐานฝึกนะครับทำไมถึงต้องมีเยอะขนาดนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้พวกเรามีแล้วอยู่ฐานเดิมอยู่เก้าฐานเนาะทีนี้พวกเราก็ได้ เล็งเห็นว่ามันยังไม่พอ ทักษะมันยังไม่พอสำหรับการใช้ชีวิตใน ในศตวรรษนี้นะครับ พวกเราก็เลยคิดค้นฐานขึ้นมาอีกเป็นสิบสามฐานการเรียนรู้นะครับเพื่อที่จะให้ทักษะสมรรถนะมันเพิ่มขึ้น ก็คือ อีกอย่างนักเรียนของพวกเราก็มี สามร้อยกว่าคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลานักนักเรียน ลงไปฝึกตามฐานต่างๆเนี่ยก็แออัดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยกระจายให้มันเยอะขึ้นเพื่อให้นักเรียนได้มีสิทธิ์เลือกในสิ่งที่เขาอยากเรียนตามความถนัดและความสนใจ นะครับ แล้วก็ อ่าเดี๋ยวคุณครูบำเพ็ญต่อครับ
ครับผมโดยเราใช้ รูปแบบโมเดลที่เราจะวางไว้ให้มันตรงกับเป้าหมายของเรานะครับ หรือยุทธศาสตร์ของเรานะครับโดยเราใช้โมเดลที่ว่า ดับเบิลยู ที เซเว่น Step ครับก็คือมีหมุดเจ็ดหมุดนั่นเองครับโดยหมุดที่หนึ่งครับ หมุดที่หนึ่งโดยเราเนี่ยจะ โดยการสร้างความเชื่อมั่นครับ สร้างความเชื่อมั่นโดยการ ให้ผู้เรียนนะครับเขารู้ครับและเขาเห็นครับในสิ่งที่เราจะทำในตรงนี้ครับ ให้เขาเชื่อว่าสิ่งที่เราจะทำเนี่ย มันมีความหมาย กับเขาอย่างไงนะครับอ่าแล้วเราก็เปิดอ่ารับสมัครนักเรียนที่สนใจนะครับเข้ามาร่วมนะครับอ่า จากนั้นครับหมุดที่สองครับอ่าเราก็จะจัดอบรมครับให้กับ ทั้งคณะครูด้วยนะครับแล้วก็นักเรียนนะครับที่มาเข้าร่วมในครั้งนี้นะครับอ่าให้มีองค์ความรู้นะครับเพื่อที่จะนำไป ต่อยอดนะครับอ่าหรือเผยแพร่นะครับให้กับนักเรียนคนอื่นภายในโรงเรียนนะครับอ่าหมุดที่สามนะครับอ่าก็เป็นการ สร้างฐานการเรียนรู้ครับฐานฝึกครับพูดถึงเอาฐานฝึกนะครับพอดี ท่านผอ.มาแก้ให้นะครับเป็นฐานฝึกนะครับ เพราะว่าที่เป็นฐานฝึกเนี่ยนะครับเด็กเนี่ยจะได้ลงมือฝึกปฏิบัติครับโดยเขาได้ทำจริงๆ นะครับไม่ใช่แค่ว่าไปอ่านป้ายเฉยแล้วก็รู้เลย นะครับ ซึ่งนั้นเขาไม่ได้ลงมือทำก็เลยเป็นชื่อฐานฝึกนะครับทั้งสิบสามฐานนะครับ ต่อไปหมุดที่สี่ครับ หมุดที่สี่ พอเรามีฐานครบทั้งสิบสามฐานแล้วนะครับหรืออาจจะยังไม่ครบนะครับ เราก็จะแบ่งทีมครับ แบ่งเป็นทีม สร้างทีมแกนนำขึ้นมาครับ โดยเราจะมีนักเรียนประมาณหกสิบคนครับที่เป็นแกนนำโดยจะมีฐานละ สี่ถึงห้า คนนะครับโดยเราจะดู ช่วงอายุครับหรือว่าช่วงชั้นที่เขาจะเหมาะสมว่าเขาจะสามารถดูแลฐานนั้นได้ไหมอย่างเช่น บางทีฐานที่มันมีความเสี่ยงเช่นเผาถ่านนะครับเราจะเอาชั้นเล็กๆเกินไปมันก็ไม่เหมาะสมใช่ไหมครับเราก็ต้องเอา นักเรียนที่โตขึ้นมาเยอะหน่อยนะครับแล้วก็เอาน้องเนี่ยไปดูแล้วก็คอยช่วยในส่วนต่างๆเพราะว่าอย่างเช่น มันก็เคยมีเหตุนะครับที่ว่าเกี่ยวกับเตาเผาถ่านนี่แหละครับมันเคยมีเหตุเหตุการณ์หนึ่งครับอยู่ที่โรงเรียนนะครับ และตอนนั้นนักเรียนก็แก้สถานการณ์ด้วยตัวเองนะครับ เราก็เลยจึงเน้นความปลอดภัยให้แก่ผู้เรียน ต้องมาอันดับหนึ่งครับเรื่องความปลอดภัยนะครับ ต่อไปเป็นหมุดที่ห้าครับเป็นการ ถ่ายทอดความรู้นะครับถ่ายทอดความรู้เนี่ยถ่ายทอดยังไงนะครับก็คือ ตอนนี้เรามีหลักสูตรคือหรือชั่วโมงกิจกรรมชั่วโมงอารยเกษตรนะครับใน ในตารางเรียนแล้วนะครับซึ่งก็จะมีชั่วโมงชุมนุมเนี่ยนะครับในวันอังคารทุกวันอังคารเลยนะครับโดยเด็กเนี่ยก็จะได้เข้ากิจกรรมเป็นฐานครับเหมือนกิจกรรม Walk Rally ครับโดยสัปดาห์หนึ่งเนี่ยเขาก็จะเลือกฐานที่เขาสนใจครับให้เขาไปเข้าร่วม ว่าเขาสนใจฐานไหนแล้วก็ คนประจำฐานเนี่ยก็จะมีสมุดจดบันทึกไว้ครับหรือตาปั๊มไว้ว่าอาทิตย์นี้เขาเข้าฐานนี้แล้วนะอาทิตย์หน้าก็ให้เขาเข้าฐานต่อไปให้มันครบให้มันเรียนรู้ทีนี้เอ้แล้วชั่วโมงที่เหลือล่ะเพราะว่าหนึ่งเทอมเนี่ยมันมียี่สิบชั่วโมงถูกไหมครับอ่า ก็ให้เขาเลือกว่าเขาอยากไปเรียนรู้ฐานไหนเพิ่มเติมที่เขาสนใจจริงๆในสิบสามฐานนี้อ่าอีกครั้งหรือสองครั้งหรือสามครั้งนะครับ อ่าต่อไปเป็นหมุดที่หกนะครับ เป็นการนำผล อ่าอ่าเป็นผลผลิตหรือสิ่งที่เขาลงมือทำนั่นแหละครับอ่า ว่าเขาได้ทำอะไรไปแล้วนะครับว่าผลผลิตที่ได้มาเนี่ยเขาจะเอาไป ให้โรงเรียนอ่าเอาไปทำเองที่บ้านนะครับอย่างเช่นทาน หรือว่าผักที่เขาปลูกนะครับอ่าเขาอาจจะบางทีก็ให้เขาไปกินเองที่บ้านอ่าบางทีเขาก็เอาไปแจกจ่ายให้ชุมชนนะครับ สุดท้ายครับ อ่าเป็นการ เผยแพร่นะครับขยายผลให้เครือข่ายนะครับให้ชุมชนแล้วก็ให้เครือข่าย กับผู้ที่มาสนใจนะครับมามาดูมาแลกเปลี่ยนนะครับแล้วก็มาศึกษากับ โมเดลของเราในตรงนี้ครับซึ่งเราก็วางไว้ประมาณ แผนนี้ประมาณหนึ่งปีครับตอนนี้เราก็ดำเนินการมา ได้เยอะแล้วนะครับแต่เรา บางอันมันยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่เราก็จะไปปรับเพิ่มเติมกับโรงเรียนของเราครับขอบคุณครับ
ขออนุญาตสรุปนิดนึงนะครับ สร้างความเชื่อมั่นนะครับคำนี้นะครับ เราจะทำยังไงให้สร้างความเชื่อมั่นได้พวกเราก็เลย นี่นะครับยุทธศาสตร์ของพวกเราทำให้โรงเรียนเป็นต้นแบบให้พึ่งพาตัวเองได้ก่อน ก็คือของผลิตภัณฑ์ทุกอย่างครับเราจะพยายามนำมาใช้ในโรงเรียนของเราก่อน นะครับก็ตามหลักการพึ่งตนเพื่อชาตินี่แหละครับ ถ้าเราพึ่งตนเองได้โดยที่ไม่ได้นำสิ่งภายนอกเข้ามาเยอะ ชุมชนเขาก็จะเชื่อเราเองนะครับ ก็เป็นหลักการแนวคิดที่ขอบคุณที่นี่นะครับที่สร้างหลักการนี้ให้นะครับเพราะว่าพวกเราก็มาแบบ ว่างเปล่านะครับว่างเปล่าจริงๆเพราะพวกเรามาแบบน้ำไม่มีไม่มีในแก้วเลยนะครับ วันนี้ก็ เยอะขึ้นมานะครับเยอะขึ้นมาครึ่งแก้วแล้วอีกครึ่งแก้วพวกเราจะไปทำต่อที่โรงเรียนนะครับพอมันล้นปุ๊บเราก็จะเทให้กับแก้วท่านที่ว่างเปล่าต่อไปเพื่อเป็นการสืบสานและต่อยอดต่อไปครับขอบคุณมากครับ
สรุปสรุปได้เท่มากเลยนะคะกลุ่มนี้นะคะ